ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการแบ่งปันสรรทรัพยากรกันในกลุ่มคนจำนวนน้อยไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ไม่ได้เป็นการแบ่งสรรที่มือใครยาวสาวได้สาวเอาแต่เพียงอย่างเดียวนะถามว่า มันมีกฎกติกาในการเมืองไทยที่ในเรื่องการแบ่งสรรจัดสรร ทรัพยากรหรือไม่ นะผมคิดว่ามันมีพอสมควรตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ย มันมีกติกาบางอย่างในทางการเมืองเช่นเป็นต้นว่า มันไม่หักโค่นกันถึงที่สุดอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มที่แตกต่างกันขนาดไหนก็แล้วแต่นะและอีกกลุ่มหนึ่งสามารถไปรวบรวมกำลังทหารหรือใครก็แล้วแต่มาโค่นอีกกลุ่มหนึ่งได้วิธีที่คุณทำเป็นปกติคือว่าคุณก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ นะพอเขาลืมแล้วว่ากลับมาจบกันเท่านั้นเองนะไม่เป็นไรนะความผิดก็ไม่มีนะความดีไม่ปรากฏทุกอย่างเรียบร้อยนะคุณก็เปลี่ยนถ่ายอำนาจกัน แบบนั้นนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยในการเมืองระบบนี้เนี่ย คุณเปิดให้มันมีการแข่งขันโดยเสรีและเป็นธรรมเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่ามันจะมีคนเพียง เพียงบางกลุ่มเท่านั้นที่จะสามารถดึงเอาทรัพยากรเราคิดถึงการแข่งขันในระบบทุนนิยมธรรมดาไอ้กลุ่มที่มันมีกำลังมากมันจะดึงทรัพยากรเข้ามาใส่ตัวเอง ไม่มีขีดจำกัด เหตุดังนั้นเนี่ยผมเดาเองนะครับว่ามันตั้งใจด้วยซ้ำไปนะที่จะทำให้การดำเนินกิจการในทางเศรษฐกิจทุกอย่างของและการเมืองทุกอย่างมันมีค่าเช่า ค่าเช่าเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญคือเราอาจจะค่าเช่าในทางเศรษฐกิจคอร์รัปชันนะพูดง่ายๆอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ เราดูรู้สึกเออมันน่ารังเกียจมันไม่ดีเลยนะแต่ถ้าคุณไม่มีค่าเช่าการแบ่งสรรทรัพยากรเนี่ยมันจะไม่มีการกระจายตัวได้มากเท่านี้ด้วยซ้ำไป นะ เพราะว่ามันเป็นการเมืองชนชั้นนำเข้าใจไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะสร้างถนน แล้วไม่มีใครโกงเลยไม่มีใครเรียกค่าใต้ใต้โต๊ะเลยถามว่าเราจะ redistribute เราจะกระจายเงินค่าสร้างถนนหรือทรัพยากรกลางเนี่ยไปถึงชาวบ้านได้ยังไงแต่เพราะเหตุที่มันมีค่าเช่าผมก็เรียกเงินใต้โต๊ะพอผมเรียกเงินใต้โต๊ะเสร็จในทางการเมืองเนี่ยผมต้องมีลูกน้องต้องเลี้ยงดูต่อไปผมต้องซื้อน้ำแข็งไปให้คนที่ ที่ ที่เขาแต่งงานในหมู่บ้านเพื่อจะเลือกตั้งผมและอื่นๆเอาไปซื้อเสียงเรื่อยก็แล้วแต่ผมก็กระจายเงินเหล่านี้ไปยังยังบุคคล ได้ที่เป็นลูกน้องผมอ่ะได้ด้วยนะ เป็นต้นเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังนั้นเนี่ย ผมจึงคิดว่า ไอ้ตัว ค่าเช่าหรือตัวคอร์รัปชันเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่แฝงอยู่ในตัวระบบการเมืองของชนชั้นนำคือคุณหลีกหนีมันไม่พ้นคือคุณจะไปนั่งด่าคอร์รัปชันอย่างเดียวโดยไม่ยอมให้การเพัฒนาไปสู่การเมืองในระบอบที่คนส่วนใหญ่สามารถเข้ามามีพื้นที่ต่อรองกันได้เป็นไปไม่ได้ตราบเท่าที่คุณพยายามสวมการเมืองให้เป็นการเมืองชนชั้นนำค่าเช่าเป็นส่วนหนึ่งที่คุณ หลบหลีกไม่ได้ คุณต้องรับมันเอาไว้นะแล้วก็มันก็ทำหน้าที่ของมันก็คือว่ามันเป็นตัวกระจายทรัพยากรไปตามทิศทางของของคนที่สามารถเก็บค่าเช่าได้นะ นอกจากนี้ยังมีกติกาเรื่อง การสร้างเครือข่าย นะกับนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งหรือการรัฐประหาร ในทุนไทยนี่เก่งมากนะครับคุณก็เห็นอยู่ หลายทุนด้วยกันเนี่ยเวลาเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่ได้ให้เงินแก่พรรคพรรคเดียว ยิ่งสมัยก่อนที่ยังไม่ไม่ได้มีกฎหมายบังคับให้เปิดเรื่องการบริจาคแก่พรรคการเมือง เขาลงทุนในหลายๆพรรค และไอ้พรรคที่รับเงินไปเนี่ยถามว่ารู้ไหมว่าก็ได้ให้เงินแก่แก่พรรคที่เป็นฝ่ายตรงข้ามรู้ ก็ไม่เป็นไรนี่เข้าใจไหมคือ คือมันเป็นกติกาที่ผมคิดว่าโอ้โหสุภาพบุรุษมากเลย นะในการแข่งขันกันแต่เป็นลักษณะของกติกาที่ใช้ได้ดีใน การเมืองชนชั้นนำตราบเท่าที่คุณอยู่ในการเมืองชนชั้นนำเนี่ยภาพกว้างๆก็จะดูมันสงบนะดูทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีนะแต่อย่าอย่าเอาประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วมาเปรียบเทียบว่าประเทศนี้มันมีการรัฐประหารถี่จริงรัฐประหารก็เป็นส่วนหนึ่งของการเมืองของชนชั้นนำนะคือบางครั้งคุณเปลี่ยนตัวผู้นำโดยการเลือกตั้งบางครั้งคุณเปลี่ยนตัวผู้นำโดยรัฐประหาร เป็นปกติธรรมดาอันหนึ่งอันเดียวกันนะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นวงจรอุบาทว์กันดีกว่าเป็นหนึ่งในกลไกปกติของการเมืองชนชั้นนำมีการเลือกตั้งบ้างมีการรัฐประหารบ้าง นะฮะ อยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นรัฐประหารก็เป็นกติกานะไม่มีหรอกครับรัฐประหารประเทศไทยจนถึงปีสี่เก้าที่อยู่ๆจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่ารัฐประหารทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องมาต่อต้านต้องมาคัดค้านไม่มีหรอกครับทุกคนก็โอเครัฐประหารก็หาทางอยู่กันต่อไปยังไงในกติกาของการเมืองแบบแบบชนชั้นนำฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยการเมืองชนชั้นนำเนี่ยเป็นการเมืองที่มันมีพลวัตอยู่พอสมควรนะ เเพราะว่า มันเป็นการเมืองที่คุณจำเป็นที่จะต้องไม่สร้างความขัดแย้งในหมู่ชนชั้นนำด้วยกันเองอย่างรุนแรงจนเกินไป นะ หลัง สิบสี่ ตุลาเนี่ยการเมืองชนชั้นนำเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ผมคิดว่าในแง่หนึ่งเนี่ยน่าอัศจรรย์มากคือผนวกเอาทุนท้องถิ่น นะ สามารถผนวกเอาทุนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองชนชั้นนำได้ สมัยหนึ่งคุณบรรหารก็ตามคุณสนออะไรก็ตามแต่โอ้ยคุณก็เป็นเศรษฐีบ้านนอกนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณบรรหารก็ตามคุณสนอก็ตามแทรกเข้ามาอยู่ในการเมืองชนชั้นนำที่เป็น เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเข้าใจไหมฮะเป็นเนื้อเดียวกันแบบชนิดที่ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกแปลกแยกอะไรได้เลยนะการสามารถผนวก ทุนที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆเข้ามาได้ชนิดแนบเนียนอย่างนี้ผมถือว่ามันก็เป็นเป็นพลวัตอย่างหนึ่ง ทำให้มันไม่เกิดความขัดแย้งระหว่างทุนท้องถิ่นกับทุนส่วนกลางอย่างรุนแรงเกินไปความขัดแย้งนี่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับอาจจะดีก็ได้อย่างในกรณีอังกฤษเพราะเหตุที่คุณมีพวกเจนทรีซึ่งเป็นเป็นทุนที่ดินที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะฮะที่มีผลประโยชน์ตนเองและไม่และขัดแย้งกับไอ้ทุนที่มันที่มันเป็นทุนอุตสาหกรรมที่อยู่ในเมืองมันจะทำให้ ประชาธิปไตยอังกฤษเนี่ยมันเกิดการพัฒนามากขึ้นจากความขัดแย้ง ระหว่างกลุ่มเจนทรีหรือเจ้าที่ดินในชนบทกับ ที่อยู่ในเมือง แต่แม้ว่าการเมืองชนชั้นนำมีพลวัตนะครับ ทุนมันก็มีพลวัตเหมือนกันนะคือมันเป็นพลวัตที่ไม่ตรงกันหรือขัดแย้งกันด้วยนะเพราะธรรมดาธรรมชาติของทุนก็ย่อมจะพยายามรวบรวมขยายทุนให้เหนือกลุ่มอื่นอันนี้เป็นปกติธรรมดา มันมีการพยายามที่จะเอาเปรียบ คู่แข่งตัวเองในการแข่งขันอันนี้ก็เป็นปกติธรรมดานะ เพราะฉะนั้นไอ้การเมืองชนชั้นนำเนี่ยมันมีพลวัตสองอย่างที่ในตัวมันเองเนี่ยผมคิดว่ามันขัดแย้งกันคือหนึ่งก็คือพลวัตในการที่ตัวจะพยายาม ไม่ให้เกิดความขัดแย้งในกลุ่มชนชั้นนำด้วยกัน อย่างรุนแรงเกินไปแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีพลวัตของทุนที่อยู่ในนั้น นะที่ ต้องเกิดความขัดแย้งเป็นเป็นปกติธรรมดาถ้าไม่ขัดแย้งจะสามารถ ดึง ทุนมาสะสมทุนให้กับตัวเองได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเมืองแบบชนชั้นนำจึงเป็นการเมืองที่มีความตึงเครียดอยู่ภายในระบบ เวลานี้เรารู้สึกในการเมืองไทยที่มันมีความตึงเครียดมากแต่จริงๆไม่ใช่ก่อนหน้านี้นะตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็มีความตึงเครียดอยู่ในระบบเนี่ยสูงมากเป็นแต่เพียงเราซึ่งอยู่นอกระบบ ความไม่ค่อยรู้สึกกับมันเท่านั้นเองนะว่ามันไม่มีการออกมาปะทะกัน อย่างชัดๆไม่ใช่ไม่เคยมีเลยนะเราเรามีมาแล้วหลายครั้งหลายหนนะที่ที่กลุ่มชนชั้นนำนำเอาทหารเรือมาลบกับทหารบกเอาทหารบกไปรบกับตำรวจอะไรเราเกิดขึ้นตลอดเวลาคือมันมีความตึงเครียดภายในจากพลวัตที่มันขัดแย้งกันระหว่างพลวัตของทุนนะกับพลวัตของการเมืองของชนชั้นนำนะ แล้วระบบก็ปรับตัวได้ค่อนข้างยากด้วยถึงแม้ว่ามีพลวัตแต่ก็ปรับตัวได้ค่อนข้างยาก ในขณะที่พลวัตของทุนมันบีบบังคับให้การเมืองของชนชั้นนำต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกแรงหนึ่งที่พยายามจะดึงให้การเมืองชนชั้นนำไม่เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอีกเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นในความตึงเครียดเนี่ยมันจะ มันจะค่อนข้างสูง มีกลไกสำคัญที่เขาใช้นะครับที่เขาใช้ในการรักษาไม่ให้การเมืองชนชั้นนำเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วหรือเปลี่ยนไปเกินกว่าที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยนะได้ ก็คือการรัฐประหาร ใช้การรัฐประหารเป็นเครื่องมือในการ ดึงเอาไว้ไม่ให้มันเปลี่ยนไปสู่จุดที่ที่เกิดความไร้ระเบียบในทัศนะของเขาเนี่ยได้ และเครื่องมือในการรัฐประหารก็คือกองทัพ และกองทัพเองก็ยินดีเป็นเครื่องมือให้แก่ให้แก่กลุ่มชนชั้นนำในการในการเป็นเป็นกลไกอันหนึ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยที่ว่าเนี่ยนะเพราะกองทัพเองก็มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอยู่ไม่น้อยเหมือนกันทุกท่านก็คงทราบอยู่จากปี สี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าคุณไปดูตัวเลขงบประมาณ กองทัพนี่มันพุ่งแบบนี้เลยนะฮะคือทันทีที่คุณรัฐประหารเสร็จนี่งบประมาณมันขึ้นทันทีเลยนะฮะแล้วเวลานี้กองทัพก็เข้าไปมีบทบาท โดยโดยตรงโดยแฝงในเรื่องต่างๆเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าคุณไม่อยากทะเลาะกับกองทัพแล้วคุณขึ้นมาเป็นรัฐบาลใหม่คุณจะจัดการปัญหาภาคใต้ได้ยังไง นะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะไปจัดอะไรก็แล้วแต่กระทบต่อต่อสิ่งที่กองทัพกำลังทำอยู่และได้อยู่ ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นกองทัพเองก็มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการที่เข้ามาเป็นเครื่องมือในกลไกรักษาความสงบเรียบร้อย ในเครื่องหมายคำพูดที่ว่าเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตราบเท่าที่เรายังอยู่ในการเมืองแบบชนชั้นนำเนี่ยการเมืองของชนชั้นนำเนี่ยเราพูดถึงมาตลอด เราไม่สามารถที่จะแยกกองทัพออกไปจากการเมืองได้ กองทัพเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ที่ขาดไม่ได้ในการเมือง ของชนชั้นนำก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นปัญหาจึงไม่ได้อยู่แต่เพียงว่าก็ขอให้กองทัพกลับกลับเข้ากรมกองเสียนะโดยยังมีการเมืองชนชั้นนำ อย่างอย่างเดิมเนี่ยอยู่ต่อไปนะ จะให้กองทัพกลับเข้ากรมกองได้จริงเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวระบบการเมืองไม่ใช่เปลี่ยนแต่เพียงบอกว่าเอาเอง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 กลับบ้านเสียไม่ได้นะมันต้องเปลี่ยนตัวระบบการเมืองจากการเมืองของชนชั้นนำเนี่ยมาเป็นการเมืองของทั้งสังคมพูดง่ายๆคือคุณต้องเป็น Prachatai จริงๆนะเท่านั้นที่กองทัพจะกลับเข้ากรมกองได้ นะถ้ายังตราบเท่าที่คุณยังอยากจะรักษาการเมืองไว้เป็นการเมืองของชนชั้นนำแบบนี้ไม่มีทางที่กองทัพจะกลับเข้าได้นะตัวกองทัพก็ไม่อยากกลับคนที่อยู่ในการเมืองก็ไม่อยากให้กองทัพกลับเหมือนกันนะ พลวัตของ ทุนและพลวัตของการเมืองชนชั้นนำเนี่ยมันไม่อาจนำไปสู่ระบบเลือกตั้งอย่างถาวรได้ นะเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อกี้นี้ว่ารัฐประหารเป็นส่วนหนึ่งนะของการเลือกสรร ผู้นำนะ แล้วก็เป็นเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนำเข้าสู่ระบบเลือกตั้งอย่างถาวรไม่ได้ผมใช้คำว่าระบบเลือกตั้งแทนคำว่า Prachatai เพราะว่า มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยสุดที่มีการเลือกตั้งสม่ำเสมอนะอย่างถาวรตลอดไปเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้มีการเลือกตั้งอย่างถาวรพัฒนาการมันจะเริ่มไปสู่จุดที่คุณคุมไม่ได้อีกต่อไปมันจะไม่เกิดความสิ่งที่เรียกว่าความสงบเรียบร้อยในกฎหมายคำพูดอีกต่อไปนะ เพราะว่าถ้าจะมีมีระบบเลือกตั้งเนี่ยคุณจะต้องยอมรับกติกาใหม่ในการแข่งขัน แน่นอนถ้ามันมีการเลือกตั้งที่สม่ำเสมอมากขึ้นเนี่ยคุณจะต้องเริ่มยอมรับกติกาอันใหม่ในการแข่งขันไม่ใช่อาศัยแต่ connection อย่างเดียว นะ ไม่ไม่ใช่อาศัยแต่เส้นอย่างเดียวนะ ซึ่ง ทุนไทยไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะเข้ามาสู่การแข่งขันโดยไม่อาศัยเส้นที่จริงนอกเรื่องนิดหน่อยก็ได้ผมว่าในทุนไทยเก่งที่สุดอย่างหนึ่งของในทุนไทยเนี่ย คือเส้น ผมไม่คิดว่าจะมีใครสามารถใช้เส้นเพื่อการผลิตได้เก่งเท่ากับในทุนในประเทศไทยนะครับแต่ว่าด้วยเหตุอย่างนั้นก็ไม่พร้อมจะเปลี่ยนไปสู่การแข่งขันโดยวิธีอื่นนะครับ ไม่ใช่ทุนอย่างเดียวนะฮะผมคิดว่า กลุ่มชนชั้นนำกลุ่มอื่นๆนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเข้ามาสู่ระบบเลือกตั้งจะเป็นหรือไม่เป็น Prachatai ก็แล้วแต่ต้องเข้ามาสู่ระบบเลือกตั้งเหมือนกันซึ่งผมคิดว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเข้ามาสู่ระบบที่มีการเลือกตั้ง อย่างถาวรได้ เพราะต้องยอมรับการกติกาการแข่งขันทางการเมืองอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็จะ เพื่อให้เห็นชัดเนี่ยพอพอคุณรู้สึกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยการเลือกตั้งมันกำลังจะอยู่ถาวรแล้ว สิ่งที่คุณทักษิณทำเนี่ย คือ เล่นการเมือง อีกชนิดหนึ่งที่พรรคการเมืองอื่นๆไม่เคยเล่นมาก่อนเข้าใจไหมฮะ และถามว่าทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่เปลี่ยนบ้างล่ะมันไม่พร้อมจะเปลี่ยนได้ง่ายๆอย่างนั้นจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่คุณทักษิณสามารถ ใช้ การเลือกตั้งเป็นฐานที่มาของอำนาจ อย่างมีประสิทธิภาพกว่าที่ พรรคการเมืองใดๆเคยทำได้มาก่อน และพรรคอื่นก็ไม่พร้อมจะปรับตัวเองมาใช้ฐานอันเดียวกัน แข่งนี้ได้แข่งขันกันในทางการเมืองอย่างกลับได้ดีนะ